สวัสดีครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณตีสองกว่าๆ โอ้เป็นครั้งแรกครับ ในรอบสองปีกว่าจะสามปีเลยมั้งครับ ที่รถเต็มทุกล็อก ไม่มีเว้นเลยครับ ไม่เห็นภาพนี้มานานมากแล้ว อืม รู้สึกว่ารถจะเยอะกว่าห้องอีกนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณตีสองกว่าๆ อยู่คนเดียวครับ เงียบๆ วังเวง อืม พอดีเขามีงาน เอ่อ ขายของ พวกแม่ค้าก็มาพักกันเยอะ อืม ดูครับ น่าจะไม่เห็นภาพนี้มานานแล้วครับ น่าจะ จะสามปีแล้วมั้งที่รถไม่ได้จอดเต็มทุกล็อกแบบนี้ เออ ห้องไม่เต็มนะครับ เหลืออยู่ห้องหนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับ ก็นึกอะไรไม่ค่อยออก เอ่อ คลิปที่ผมเคยลบไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ลบไปก็ประมาณร้อยกว่าคลิปนะครับ ก็ อืม ก็ต้องทำตามระเบียบของ YouTube เขานะครับ เอ่อ คลิปที่ลบไปก็ไปฟังได้ที่เพจ เอ่อ นิยายในจินตนาการนะครับ ผมเอาไปลงไว้ที่เพจหมดแล้วครับ คลิปที่ลบทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่าคลิป น่าจะได้นะครับ ก็ไปรับฟังได้ที่เพจนะครับ เพจ Facebook นิยายในจินตนาการครับ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ติดติดขัดขัดหน่อย อืม ก็รู้สึกง่วงนิดๆแล้วครับ แต่เห็นรถแบบนี้ก็โอเคแล้วครับ น่าจะแค่วันเดียวมั้ง พรุ่งนี้ก็คงจะโล่งเหมือนเดิมครับ <laughs> เอ่อ ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามรับฟังกัน เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าคลายเครียดมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ เอ่อ เดือนที่แล้วช่องผมก็เกือบจะปลิวไปแล้วครับ เกือบจะไม่ได้ฟังกันแล้วครับ ก็ดีที่ยังกลับมาได้ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง ยังมีเรื่องดีๆให้ฟังกันอีกเยอะครับ ช่วงนี้ก็กำลังแต่งอยู่ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ไปแล้วครับ